ส่วนผู้จัดคนสวยคนนี้ค่ะ คุณติ๊กกัญญารัตน์นะคะ หลังจากผ่านทั้งงานรายการแล้วก็ภาพยนตร์มาแล้วค่ะ ล่าสุดเธอก็ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครเรื่องแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องรักพลิกล็อกค่ะ โดยได้ดึงเอาหนุ่มเพื่อนคณินนะคะ มาประกบคู่กับสาวสายไหมมณีรัตน์ร่วมด้วยปีเตอร์เดนแมน แล้วก็ออมสุชาค่ะ ในละครโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้นะคะ ไปติดตามค่ะ
ค่ะ
ชัตเตอร์ fitting สมใจสำหรับละครโรแมนติกคอมเมดี้รักพลิกล็อกโดยผู้จัดละครป้ายแดงติ๊กกัญญารัตน์จากค่าย Not Star Production หลังเก็บประสบการณ์มาเกือบ สิบ ปีจากรายการเซฮายและภาพยนตร์ตั้งวง งานนี้ได้พระเอกสุดฮอตอย่างเพื่อนคณินมารับบทกิติพัฒน์หนุ่มเจ้าเสน่ห์เจ้าของสโมสรขี่ม้า ประกบคู่กับสายไหมมณีรัตน์ในบทสรุตา ดีไซเนอร์สาวสุดเปรี้ยว ร่วมด้วยออมสุชาในบทนวียาสาวน้อยช่างฝันที่มีใจรักในกีฬาขี่ม้า และปีเตอร์เดนแมนนักธุรกิจมาดเข้มผู้มีปมเรื่องความรัก และเมื่อทั้งสี่คนได้มาเจอกันความรักของพวกเขาจึงเกิดอลวนพลิกล็อกกันขึ้นมา เป็นเสน่ห์ที่ผู้จัดใหม่คนนี้ติดใจจนหยิบยกขึ้นมาทำเป็นละครให้ผู้ชมได้อมยิ้มกันก่อนนอนครับ
เป็นเรื่องแรกสำหรับติ๊กเลยในการทำละครค่ะ เพราะว่าปกติก็ทำรายการแล้วก็หนัง แล้วก็อันนี้ก็เป็นก้าวแรกทุกย่างก้าวของการทำงานละครมีความสุข แล้วก็ตื่นเต้นกับมันทุกครั้งเพราะว่าถือว่าเป็นงานใหม่ปกติตัวเองจะเป็นนักแสดงทำงานเสร็จแล้วก็กลับ แล้วก็ได้รับโจทย์จากผู้กำกับ แต่คราวนี้จะต้องมา control ตัวเองทั้งหมดข้างหลัง ก็รู้สึกตื่นเต้นกับงานใหม่ อย่างน้อยนะคะ ก็ฝากละครเรื่องแรกของติ๊กด้วยนะคะสำหรับเรื่องรักพลิกล็อกค่ะ จะมาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้ทุกคนก่อนนอนด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีนักแสดงมากฝีมือมาร่วมสร้างสีสันอย่างเอ็มอภินันท์กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และอีกมากมาย พร้อมด้วยผู้กำกับมือทองอย่างนายสรัสวดีวงศ์สมเพชรที่เคยสร้างความประทับใจในภาพยนตร์และละครสุดจิ้นกับออมสุชามาแล้วหลายเรื่อง และเตรียมจะเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องรักพลิกล็อกต้นเดือนสิงหาคมนี้ อัธชัยหัดอ้านรายงาน
ค่ะผู้กำกับชื่อ
นาย
นายแต่เป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ แต่ชื่อจริงชื่อสรัสวดีนะคะ
ค่ะ